เก้า เรื่องที่จะทำให้คุณรู้จักคิวมะคินจิหรือคิงดอกจิกในเรื่อง Alice in Borderland มากยิ่งขึ้น เรื่องที่หนึ่งมาทำความรู้จักกับวงดนตรีของคิวมะกันก่อนค่ะ วงดนตรีของคิวมะเป็นวงร็อกที่ไม่ปรากฏชื่อวง หรือเราหาไม่เจอก็ไม่รู้นะ ใครรู้เพิ่มเติมกันเข้ามาได้ค่ะ คนในวงมีทั้งหมด ห้า คน ห้า ตำแหน่ง คนแรกคือตัวของคิวมะที่เป็นนักร้องประจำวง ส่วนมือกีตาร์มีอยู่ด้วยกันสองคนคือ ชิทาระโชโงะและคันสกิโกเคนค่ะ คนต่อมาก็คือมือเบสประจำวง คิชารากิยูตะ หญิงแกร่งเพียงหนึ่งเดียวที่อยู่ท่ามกลางเหล่าบรรดาผู้ฉกาจฉกรรจ์ทั้งหลายนะคะ และคนสุดท้ายมากิทาคุมิเป็นมือกลองของวงนี้ค่ะ เรื่องที่สอง คิวมะในมังงะกับซีรีส์มีความแตกต่างกันอยู่บ้างค่ะ ในซีรีส์พี่แกจะมีความขี้เก๊กหน่อยๆ ถ้าพูดคำว่าครอบครัวออกมาสักคำนี่นึกว่าพี่ดอมโทเลโต้เลยนะคะ ส่วนในมังงะคิวมะจะมีความร่าเริงเป็นกันเองเข้ากับคนได้ง่าย มือไม้จะอยู่ไม่เป็นสุขเวลาพูดที่มันจะดูเก้ๆกังๆ แถมยิ้มสนุกไปกับเกมอีกด้วย เวลาพูดแกก็จะพูดญี่ปุ่นคำอังกฤษคำจนเป็นสไตล์ของเฮียแกเองนะคะ แต่ทางด้านการมองโลกในแง่ดีนี่มีทั้งในมังงะและซีรีส์เหมือนกันเลยค่ะ เรื่องที่สามคิวมะตอนเป็นนักดนตรีกว่าที่วงของเขาจะประสบความสำเร็จมีแฟนๆตามผลงานเพลงอย่างมากมายนะคะ วงของคิวมะเคยเป็นวงดนตรีกากๆที่แทบไม่มีใครสนใจเลยค่ะทำให้พ่อของคิวมะค่อนข้างเป็นกังวล เนื่องจากตัวของคิวมะมีงานที่ไม่แน่นอน คงจะเป็นห่วงตามประสาผู้ใหญ่เป็นห่วงลูกหลานอะเนาะโดยพ่อของคิวมะเป็นคนที่ชอบดื่มสาเกมากๆ และแกก็คงดื่มอยู่ทุกวันค่ะซึ่งหลังจากที่คิวมะมีชื่อเสียงเล่นดนตรีประสบความสำเร็จเริ่มสร้างฐานะได้ คิวมะก็เลยซื้อสาเกดีๆชั้นเยี่ยมหรูหราอะไรประมาณนั้น เป็นสาเกที่พ่อชอบไปฝากเป็นของขวัญค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่ทันจะได้กินเลย มันก็สายไปเสียแล้ว ตอนนี้พ่อของคิวมะเป็นมะเร็งลำไส้ ที่มันก็ลามไปเรื่อยเข้าสู่ระบบน้ำเหลือง จนกระทั่งล่าสุดมะเร็งก็เต็มลำไส้เล็กของพ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้พ่อของคิวมะไม่สามารถดื่มสาเกได้อีกต่อไปค่ะ เรื่องนี้มันจึงสอนให้คิวมะรู้ว่าความตายมันอาจจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ใส่มันให้เต็มที่ก็พอ ใช้ชีวิตให้เหมือนวันสุดท้าย โลดโผนไปให้สุด ประหนึ่งว่าจะตายในวันนี้ ก็ปล่อยให้มันตายไปไม่ต้องค้างคาอะไรค่ะ เรื่องที่สี่คิวมะและผองเพื่อนเข้ามายังแดนมรณะจากเหตุการณ์อุกกาบาตเหมือนกับพวกพระเอกซึ่งพวกเขานะคะอาจจะอยู่ในสภาวะหัวใจหยุดเต้นก่อนพวกพระเอกทำให้แก๊งนี้เข้ามายังแดนมรณะก่อนค่ะโดยพวกเขาทั้งหมดนะคะเข้ามาก่อนพวกพระเอกถึงห้าเดือนตามเวลาในแดนมรณะที่ตอนแรกๆคิวมะเฮียแกก็ใส่เสื้อผ้าดีๆตามปกตินี่แหละค่ะจนกระทั่งเข้าสู่วันที่สี่สิบหกเฮียแกก็เริ่มแก้ผ้าล่อนจ้อนเป็นชีเปลือยเดินทงๆนะคะ เรื่องที่ห้าถึงจะเป็นทีมคิงดอกจิกแต่ทุกคนมีความสามารถที่แตกต่างกันโดยคิวมะที่เป็นนักร้องนำมีประเภทเกมที่ถนัดคือสัญลักษณ์ดอกจิกที่เป็นเกมต้องใช้ทีมเวิร์กและความสามัคคี ชิทาระมือกีตาร์มีประเภทเกมที่ถนัดคือสัญลักษณ์ข้าวหลามตัดที่เป็นเกมต้องใช้สมองปฏิภาณไหวพริบเพราะฉะนั้นเขาจึงเป็นสมองของทีมและเป็นคนคิดเกมชิงแต้มขึ้นมาอีกด้วยค่ะ โกเคนมือกีตาร์อีกคนมีประเภทเกมที่ถนัดคือสัญลักษณ์โพธิ์ดำที่เป็นเกมประเภทต้องใช้กำลังอีกทั้งเขายังเป็นนักกีฬาปากัวที่เป็นกีฬาประเภทวิ่งกระโดดหรือปีนป่ายอีกด้วยเพราะเหตุนี้เขาถึงได้เป็นศัตรูตัวฉกาจของนางเอกในเกมนี้ค่ะ ยูตะมือเบสหญิงคนเดียวของวงมีประเภทเกมที่ถนัดคือสัญลักษณ์ดอกจิกที่เป็นเกมต้องใช้ทีมเวิร์กและความสามัคคี มากิมือกลองมีประเภทเกมที่ถนัดคือสัญลักษณ์โพธิ์ดำที่เป็นเกมด้านการใช้กำลังอีกทั้งเขายังเป็นคนที่ต่อยตีเก่งอีกด้วยในเกมเขาจึงเป็นคู่ปรับตัวฉกาจให้กับคุอินะค่ะ โดยทั้งสี่รวมตัวกันอยู่ใต้ทีมของคิวมะจนกลายมาเป็นทีมคิงดอกจิกตามประเภทความถนัดของตัวคิวมะเองค่ะ เรื่องที่หกคิวมะจะร้องเพลงสุดเสียงและโยกย้ายเต็มที่ประหนึ่งว่าตัวเขาเองกำลังขึ้นคอนเสิร์ตอยู่เพื่อเป็นการอุ่นเครื่องก่อนเล่นเกมทุกครั้งเมื่อเขาร้องเพลงจนจบเหงื่อชุ่มทั้งตัวคิวมะก็จะอยู่ในสภาวะตัวตึงพร้อมบวกทุกสถานการณ์ค่ะ เรื่องที่เจ็ดคิวมาและผองเพื่อนเป็นเพื่อนที่รักกันและเท่าเทียมกันมากๆไม่ว่าเรื่องไหนๆพวกเขาก็จะไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันเท่าเทียมกันขนาดที่ว่าคะแนนยังแบ่งเท่าๆกันรักเพื่อนขนาดที่ว่าในเกมแรกเขาเสียสละตัวเองเอาตัวเองไปล่ออันตรายเกือบสู่ขีดเพื่อให้เพื่อนในวงรอดชีวิตจากเกมอีกทั้งตอนที่เพื่อนเขาตายในมังงะคิวมะเขาก็หลั่งน้ำตาไหลพรากๆให้เพื่อนเขาอีกด้วยค่ะ ซึ่งเวลาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งพวกเขาก็จะโหวตตัดสินกันแบบประชาธิปไตยโดยที่ไม่บังคับกันค่ะ ในเกมชิงแต้มพวกเขาทั้งห้าคนได้โหวตร่วมกันว่าจะเอาแผนแตะเสาสุดบ้าบิ่นนี้ที่ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งตายแต่ท้ายที่สุดทั้งๆที่มีกันห้าคนทำไมไปเสี่ยงตายกันแค่สี่คนแล้วทำไมคนเฝ้าฐานต้องเป็นผู้หญิงเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะ เรามีคำตอบให้ที่ในซีรีส์ไม่ได้บอกเอาไว้นะคะในมังงะพวกเขาทั้งห้าคนหลังจากที่ตกลงเรื่องแผนนี้แล้วพวกเขาต้องทิ้งคนหนึ่งไว้เฝ้าฐานจึงเป่ายิงฉุบกันแล้วชีเธอน่าจะแพ้ก็เลยต้องเฝ้าฐานไปค่ะ เรื่องที่ แปด ทั้งๆที่คิวมะจับฐานอยู่คะแนนน่าจะมี infinity แล้วทำไมถึงจัดการอาริสุไม่ได้ แต่กลายเป็นโดนช็อตไฟฟ้าแทนล่ะ ในซีรีส์นะคะ อธิบายตรงนี้ไม่ค่อยเคลียร์เลยค่ะ โดยตรงจุดนี้มันก็คือหนึ่งในกฎของเกม กฎของเกมนี้มีอยู่ว่าพวกเขาสามารถ battle กันได้รอบละครั้งเท่านั้น เมื่อรู้แพ้รู้ชนะกันแล้วก็จบๆกันไป และต้องเดินกลับไปแตะที่ฐานก่อนที่จะออกมา battle กันอีกรอบ เพื่อความแฟร์ของกติกาและปกป้องคนแพ้ค่ะ เพราะถ้ามัน battle ได้ตลอดเวลาไม่ต้องกลับไปแตะที่ฐานก่อนใช่ไหม คนที่ชนะรอบแรกรู้ตัวว่ามีคะแนนมากกว่า มันก็จะสามารถแตะตัวของอีกฝ่ายได้เรื่อยๆ จนคะแนนหมดเลยสิงี้ เพราะแบบนี้เมื่อ battle หนึ่งครั้ง รู้ผลกันแล้ว นาฬิกาข้อมือของทั้งสองฝ่ายก็จะอยู่ในสถานะไม่พร้อมใช้งาน หากแตะตัวกันตอนที่นาฬิกาข้อมืออยู่ในสถานะนี้แล้วแล้วก็จะโดนช็อตไฟฟ้าทันที แถมไม่ได้คะแนนอะไรอีกด้วย เพราะมันก็บอกอยู่ว่าไม่พร้อมใช้งานนี่เนาะ บอกเลยเจ็บตัวฟรีแถมไม่ได้อะไรเลย อย่าหาทำดีกว่า ซึ่งการปลดล็อกสถานะไม่พร้อมใช้งานก็คือ ต้องเดินกลับไปแตะที่ฐานแล้วค่อยออกมา battle ต่อนั่นเองค่ะในเรื่องอาริสุไม่ยอมไปแตะที่ฐานนะคะ เพื่อที่จะเอานาฬิกาข้อมือสถานะไม่พร้อมใช้งานนี้ไปช็อตไฟฟ้าคิวมะ เหลี่ยมใส่เขาทุกดอกแล้วบอกอยากเป็นเพื่อนกันนะคะพระเอกของเรา เรื่องที่ เก้า แก่นแท้ของคิวมะ ในวันแรกที่คิวมะได้เข้ามายังดินแดนมรณะแห่งนี้ เขาได้เล่นเกมเกมแรก และมันทำให้เขาเหมือนได้ตรัสรู้ถึงความรู้สึกมีชีวิตชีวา กระชุ่มกระชวยประมาณว่านี่สิชีวิต ทำให้เขาชอบในการเล่นเกมมากๆนะคะในมังงะมีการกล่าวถึงทีมคิงดอกจิกเอาไว้ว่า คนเหล่านี้เสพติดความตื่นเต้นที่ได้เล่นเกม โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ความรู้สึกว่ายังมีชีวิตอยู่ของพวกเขา คือตอนที่พวกเขาลงเล่นเกมเท่านั้น ซึ่งไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแก๊งนี้ถึงเลือกอยู่ต่อที่ดินแดนมรณะในฐานะผู้อยู่อาศัย และเล่นเกมไปเรื่อยๆ คิวมาเขาชอบเฝ้ามองคนอื่นๆค่ะ ว่ามีนิสัยยังไงเวลาที่อยู่ในเกม เห็นแก่ตัวไหมเลวไหม อะไรแบบนั้น เพราะเวลาเล่นเกมที่มีชีวิตเป็นเดิมพันแบบนี้ นิสัยหรือธาตุแท้ของผู้เล่นก็จะถูกเปลือยออกให้เห็นว่าเนื้อแท้เป็นคนยังไง ไม่มีทางหลอกหรือปิดบังกันได้ คนเห็นแก่ตัวก็จะหลอกคนอื่นและเอาตัวรอดคนเดียว คนที่มีจิตใจดีก็จะก้าวผ่านทุกปัญหาไปพร้อมกับเพื่อนๆคนที่มีจิตใจเข้มแข็งก็พร้อมที่จะตายโดยไม่ได้ลังเล ทำให้ในเรื่องเฮียแกสนใจอาริสุเป็นพิเศษ ถึงขั้นบอกว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันแล้ว ก็อย่างที่พวกเรารู้ๆกันอาริสุมันคนดี หลังจากที่ได้แข่งเกมด้วยกันอย่างสนุกสนานด้วยวิญญาณอันเปลือยเปล่าแล้วนะคะ เขาก็ยอมรับในตัวอาริสุคล้ายๆเหล่าผองเพื่อนของคิวมะที่ผ่านความเป็นความตายมาด้วยกันนับครั้งไม่ถ้วน คนเหล่านี้พิสูจน์จิตใจและความเป็นเพื่อนแท้กันมาอย่างยาวนาน จนแน่ใจว่านี่แหละคือเพื่อนแท้ พวกเขานะคะจะอยู่ด้วยกัน ถ้าตายก็จะตายด้วยกัน ไม่มีอะไรค้างคาทั้งนั้น เพราะพวกเขาใช้ชีวิตเหมือนกับว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายในทุกๆวัน โลดโผนใส่สุดไปตามหัวใจต้องการ ซึ่งในวันที่เหล่าแก๊งคิงดอกจิกได้ตายไป พวกเขาน้อมรับความตาย พร้อมกับบอกลาชีวิตที่ใช้อย่างคุ้มค่ามามากพอแล้ว เรียกได้ว่าเท่จริงๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆรู้จักกับคิงดอกจิกคนนี้มากขึ้นไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่ดูจนถึงตรงนี้ขอบคุณมากๆจากหัวใจเลยค่ะ และสุดท้ายนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ